อ่ะโอเคครับพบกับพี่โนบิตะนะครับจากช่อง YouTube Isuzu by Nobita นะครับวันนี้วันที่เราพบเจอกันก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ววันนี้พี่โนบิตะยัง มาทำการเปรียบเทียบนะครับรีวิวเปรียบเทียบระหว่างตัว All New Isuzu Mu-X ระหว่างเจ้าตัว Elegant กับตัว Ultimate นะครับว่าเราจะเลือกตัวไหนดีนะครับเพื่อตัดสินใจในการซื้อรถในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการใช้รถครอบครัวนะครับวันนี้พี่โนบิตะจะมาทำการเปรียบเทียบระหว่างรุ่นรองท็อปชนท็อปก็คือเจ้าตัว Elegant กับ Ultimate นะครับว่าสองรุ่นนี้เขามีอะไรแตกต่างกันบ้างเนาะเริ่มจากดีไซน์นะครับก็จะดีไซน์ไปในทิศทางเดียวกันอยู่แล้วนะครับเป็นดีไซน์แบบ อ่า emotional and solid นะครับอ่าเริ่มจากด้านบนก่อนเลยนะครับเสาอากาศของรุ่น Mu-X นะครับ ก็จะเป็นแบบ shark fin นะครับในตัว Ultimate และตัว Elegant นะครับ ข้อได้เปรียบนะครับก็คือในตัว Ultimate นั้นจะรับสัญญาณวิทยุสัญญาณ จี พี เอส ได้ควบคู่กันไปเลยส่วนตัว Elegant นะครับจะรับได้แค่ คลื่นวิทยุเท่านั้นนะครับต่อมานะครับชุด โครเมียมนะครับตกแต่งประตูนะครับคิ้วโครเมียมเนี่ยตกแต่งประตูนะครับไล่ไปจนจบที่ฝาท้ายเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ จบที่ด้านท้ายเหมือนกันนะครับ ต่อมากระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันทั้งคู่ก็สามารถปรับองศามุมมองและก็พับด้วยระบบไฟฟ้าเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ สีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะครับ สีตัวรถนะครับก็จะเหมือนกันเลยนะครับระหว่างเจ้าตัว Ultimate กับตัว Elegant สีเหมือนกันนะครับยกเว้นเพียงแต่ตัว Active กับตัว Luxury นะครับตัว Luxury ที่สีไม่เหมือนกันนะครับสองรุ่นนั้นนะครับก็คือ Active กับ Luxury สีจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันก็จะคนละเฉดสีกันไปนะครับ เช่น Active สีเงินนะครับ อ่า Luxury ก็สีดำสีขาวนะครับแล้วก็สีบรอนเงินอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับต่อมานะครับชุดไฟหน้าก็จะเป็น ไฟหน้าแบบ Aero Signature นะครับเป็นไฟหน้าแบบ Isuzu แอล อี ดี Guiding นะครับปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติโดยระบบจะคำนวณจากน้ำหนักที่อยู่ภายในห้องโดยสารนะครับโดยเราไม่ต้องไปปรับตั้งค่าอะไรให้มันวุ่นวายนะครับเขาปรับตั้งให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับกระจังหน้าของทั้งสองรุ่นนะครับก็จะเป็นแบบ World Cross Flow นะครับเป็นกระจังหน้าสีทังสเตน Silver ตัดด้วย เส้นโครเมียมนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับในตัว Elegant กับตัวลักกับตัว Ultimate เนี่ยนะครับ สองรุ่นนี้นะครับ Ultimate กับ Elegant เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งสองเครื่องยนต์เลยก็คือเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับแล้วก็ สามพัน ซีซี เหมือนกันนะครับนี่มีให้เลือกนะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่แตกต่างนะครับ กระจกบังลมหน้าในตัว Ultimate นะครับ ก็จะเป็นแบบ ไอ อาร์ Cut นะครับกรองรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้นะครับ ส่วนตัว Elegant ยังไม่มีมาให้นะครับ ยังไม่มีมาให้นะ การปัดน้ำฝนนะครับ ก็จะเป็นแบบ Integrate Wiper Blade เหมือนกันทั้งคู่นะครับ พร้อม Built-in ที่ฉีดน้ำล้างกระจกบนก้านปัดแบบ Blade Type เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ถูกตัดทอนทิ้งไปก็จะเป็นระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ ในตัว Elegant ที่ยังไม่มีนะครับ ส่วนตัว Active ก็ยังไม่มีเลยนะครับ รุ่นรองๆลงไปไม่มีนะ ส่วนตัว Ultimate นะครับ ก็จะมีระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติมาให้นะครับเนี่ย ระบบที่หายไปนะครับ ก็จะเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ชั้นสูง เอ ดี เอ เอส นะครับ ที่ถูกตัดไปในรุ่น Elegant นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบระบบความปลอดภัยกันต่อไปในท้ายๆนะครับอ่ะเริ่มจากระบบกันสะเทือนหน้าของทั้งสองรุ่นนะครับ ก็จะเป็น ระบบ กันสะเทือนหน้าแบบ coil spring พร้อมโช้คอัพแก๊สนะครับ อิสระปีกนกสองชั้น double wishbone นะครับ พร้อมเหล็กกันโคลงขนาดใหญ่นะครับ ระบบเบรกก็จะเป็นหน้าดิสหลังดิสทั้งคู่นะครับ ต่อมานะครับ ขนาดยางคำนี้เริ่มแตกต่างกันไปแล้วนะครับเนี่ย เริ่มจากตัว Elegant กันก่อนนะครับ Elegant ของเรานะครับ ก็คือขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นล้อ Alloy Dynamic Design นะครับ สีเทาเข้มนะครับ เบอร์ยางก็ สิบแปด นิ้วนะครับ หน้าหลังรวมถึงยางอะไหล่ด้วยนะครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ต่อมานะครับในตัว Ultimate นะครับ เบอร์ยางของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆระยะประชิดกันเลยนะครับ เบอร์ยางของตัว Ultimate นะครับ ก็จะเป็นเบอร์นี้เลยครับ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็นล้ออลลอย Dynamic Design ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ นี่ เป็นแบบ two-tone นะครับ ให้ความหรูหรานะครับ นี่ สำหรับบันไดข้างนั้นก็จะเหมือนกันนะครับ ความสูงรถเหมือนกันนะครับนี่ ต่อไปเราไปดูด้านท้ายกันครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ ประตูไฟฟ้า power tailgate เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ เปิดปิดด้วยรีโมทนะครับ สิ่งที่ถูกตัดไปก็คือระบบ Remote Engine Start นะครับ ก็คือระบบสั่งการเครื่องยนต์ด้วยรีโมทเฉพาะตัว Ultimate นะครับ ถึงจะมีส่วนตัว Elegant ไม่มีให้นะครับ ระบบ Remote Engine Start ก็คือ กดกุญแจรีโมทเพื่อวอร์มเครื่องปรับอากาศนะครับ ให้ภายในรถมีอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ ที่พร้อมจะให้เรา ขับเคลื่อนไปได้นะครับ โดยที่เราไม่ร้อนเหมาะสำหรับการจอดรถตากแดดมากๆนะครับ อันนี้ นี่เบอร์ยางอะไหล่นะครับ ก็จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วทั้งคู่นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารของน้องเขาทั้งสองตัวนี้กันดีกว่านะครับ ว่าเขามีอะไรแตกต่างกันนะครับ อ่ะ ภายในห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันอ่า เปิดให้ดูเลยนะครับอ่ะสองรุ่นเลยอ่ะ อ่ะมาดูมาดู มาดูกันนะครับ เริ่มจากตัว Elegant นะครับที่นั่งตอนกลางกับที่นั่ง ตอนหน้านะครับ เบาะนั่งของเขาก็จะเป็นเบาะนั่งแบบพับได้นะครับวันทัชเลยนะครับแบบนี้นี่เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะ เนี่ย เบาะนั่งนะครับก็จะเป็นสี Saddle Brown เหมือนกันนะครับนี่ เดินได้แบบเครื่องหนังชั้นหรูเหมือนกันเลยนะ เนี่ยครับ ก็จะเป็นเบาะนั่งเทคโนโลยี Coolmax เหมือนกันนะครับนี่ สิ่งที่ถูกตัดไปนะครับจากตัว Ultimate ก็คือ ไฟ Ambient Light นะครับที่ไม่มีมาให้ตรงนี้นะครับการตกแต่ง Piano Black อะไรก็ยังเหมือนกันนะครับมือจับช่วยในการขึ้นรถก็แปดตำแหน่งเหมือนกันนะครับ นี่ พร้อมกับช่อง เอ ซี Power Socket นะครับหนึ่งร้อย เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์สองร้อยยี่สิบโวลต์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีคำเตือนบอกนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟบ้านนะครับอันตรายนะถ้ามือเปียกมาโดนมานี่ช็อตเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่อง ดี ซี ห้าโวลต์นะครับแบบ ยู เอส บี ชาร์จเร็วนะครับนี่อันนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูของ Ultimate บ้างเหมือนกันไหม นะครับ ตัว Ultimate ก็มีมาให้เหมือนกันครับเนี่ย ช่อง ดี ซี Socket นะครับ เบาะนั่งก็จะเป็นเทคโนโลยี Coolmax เหมือนกันนะครับที่ที่ผู้โดยสารตอนกลาง นะครับผู้ขับขี่กับผู้โดยสารตอนหน้าเหมือนกันนะครับ สิ่งที่มีนะครับก็คือไฟบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับไฟ Ambient Light มีมาให้นะในตัว Ultimate ส่วนตัว Elegant ก็ให้ดูแล้วถูกตัดออกไปเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดู ฝั่ง เบาะบ้างนะครับเบาะ ในรุ่น Elegant นะครับก็จะมีเบาะนั่ง ฝั่งผู้ขับขี่นะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะครับลดความเมื่อยล้าได้นี่ เนี่ยครับ เป็นเทคโนโลยีอะไรเอ่ย เป็นเทคโนโลยี Coolmax นั่นเองเหมือนกันเลยนะครับ ลำโพงก็จะเป็นลำโพงขนาดใหญ่หกคูณเก้านิ้วเหมือนกันนะครับ นะ ที่เปิดประตูท้ายไฟฟ้าก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ ไฟ Ambient Light ด้านหน้าก็มีมาให้หรือเปล่าอันนี้ไม่มีนะครับ เนี่ย รุ่นนี้ไม่มีไฟ Ambient Light ด้านหน้าให้ด้วยนะครับไม่มีเหมือนกัน ส่วนตัว Ultimate มาดู ส่วนตัว Ultimate นะครับก็จะมีไฟ Ambient Light ด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็เบาะนั่งของตัว Ultimate นะครับฝั่งผู้โดยสารก็สามารถปรับ ด้วยไฟฟ้าได้สี่ทิศทางนะครับลดความเมื่อยล้าด้วยนะครับนี่ ต่อมานะครับในส่วนของระบบความบันเทิงนะครับ ในตัว Ultimate นะครับก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แต่น่าเสียดายนะครับในตัว Elegant ไม่มีระบบนำทางมาให้ซะงั้นหลงทางจะทำยังไงล่ะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปดูทำไมมันถึงไม่มี อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับ อ่ะสังเกตนะครับสังเกตนะครับมันจะไม่มีปุ่มระบบนำทางมาให้แล้วก็ไม่มีเครื่องเล่นแผ่นมาให้นะครับในตัว Elegant นะนี่ ส่วนตัว Ultimate ก็จะมีนะครับ การตกแต่งแดชบอร์ดเหมือนกันเลยนะครับก็จะเป็นวัสดุนุ่ม soft touch นะครับ ไฟ dome light ไม่มีมาให้นะครับในตัว Elegant นะ กระจกมองหลังก็จะเป็นแบบปรับลดแสงสะท้อนแบบออโต้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ โดยเขาจะคำนวณนะครับจาก ปริมาณแสงไฟที่รถข้างหลังสวนทางมานะครับสิ่งที่ถูกตัดไปในตัว Elegant ก็คือระบบ เปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัยนะครับ Sequential Paddle Shift นะครับไม่มีมาให้นะตัวนี้ไม่มีนะครับเบรกมือไฟฟ้าก็มีมาให้นะครับทุกรุ่นย่อยอันนี้ไม่ต้องพูดมากเจ็บคอนะครับ เกียร์เดินหน้าทั้งสองรุ่นก็จะเป็นเกียร์เดินหน้าอัตโนมัติหกสปีดนะครับพร้อมโหมดขับขี่แบบสปอร์ต Leftronic นั่นเองนะครับระบบปรับอากาศทั้งสองรุ่นก็จะเป็นแบบ Dual Zone ทั้งคู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาที่บริเวณกระจกมองข้างนะครับนี่ ไปดูต่อ ตัว Ultimate ก็มีครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยเหมือนกัน อ่ะมาดูมาดูทีนี้มาดู สิ่งที่ตัว Ultimate นะครับเพิ่มเติมจากตัว Elegant นะครับก็คือระบบ อ่า Sequential Paddle Shift นะครับระบบช่วยเปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัยนะครับ ระบบนี้นะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อเราเข้าเกียร์ ออโต้มาเป็นโหมด Leftronic นะครับ บวกก็เพิ่มเกียร์ลบก็ลดเกียร์นะครับแบบนี้ นี่แบบนี้เลย นะครับนี่เราต้องทำเป็นโหมด Leftronic ก่อนนะถึงจะเปลี่ยนเกียร์ที่ พวงมาลัยได้นะครับ เนี่ยครับ นี่เห็นไหมครับถ้ามีระบบนำทางเขาก็จะมี ปุ่มสัญลักษณ์ Navigator มาให้นะครับนี่ที่เพิ่มเข้ามาอีกก็คือเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับในตัว Ultimate มีนะส่วนตัว Elegant ยังไม่มีนะครับ ระบบปรับอากาศเหมือนกันนะครับระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวา พร้อมฟิลเตอร์กรองฝุ่น High Efficiency Air Filter สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับก็จะเป็นไฟนี้ครับไฟ dome light นั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมเอ่ย นี่ตรงนี้นะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น กล้องหน้าคู่นะครับทำหน้าที่ตรวจจับ นะครับ ก็คือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ชั้นสูง เอ ดี เอ เอส นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกแทบจะคล้ายๆกันนะครับ ต่อมานะครับเริ่มแตกต่างแล้วนะครับ ในตัว Elegant นะครับ ระบบควบคุมความเร็วนะครับ ก็จะเป็นแบบคงที่นะครับ ยังไม่ใช่แบบนี้นะ ในตัว Ultimate ก็จะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับผสานการทำงานฟังก์ชัน Stop and Go นะครับ ระบบ หยุดรถให้อยู่กับที่โดยเราไม่จำเป็นต้องแตะเบรกค้างไว้นะครับ อันนี้เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับ ไหน เริ่มแตกต่างกันแล้วสิท่าแล้วเราจะเลือกตัวไหนดีล่ะเนี่ย นะครับ แล้วเราจะเอาตัวไหนดีล่ะเนี่ย เริ่มต่างกันละ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เริ่มต่างกันแล้ว เราจะเอาตัวไหนดีเนาะ มามาทีนี้เดี๋ยวพูดถึง Security บ้างนะครับ Security นะครับ ก็คือระบบความปลอดภัยนะ อ่ะ เริ่มจากตัว Elegant ก่อนนะครับ ระบบความปลอดภัยมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับ ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส นะครับสองระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับสามนะครับ ระบบเสริมแรงเบรก นะครับ บี เอ นะครับ ต่อมานะครับ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก บี โอ เอส นะครับ ต่อมานะครับ ระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ อี เอส ซี ต่อมานะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลและป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว ที ซี เอส นะครับ ต่อมานะครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist นะครับ ต่อมานะครับ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน Hill Descent Control นะครับ ต่อมานะครับ ระบบ สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ อี เอส เอส นะครับ อืม ต่อมานะครับ เป็นเบรกแบบยุบตัวได้นะครับ ต่อมานะครับถุงลมนิรภัย หก จุดรอบคันนะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาที่บริเวณกระจกมองข้างนะครับ Blind Spot Monitoring นะครับ ต่อมานะครับ ระบบช่วยแจ้งเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังออกจากจุดจอดรถ Rear Cross Traffic Alert นะครับ ต่อมานะครับ ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตานะครับ เมื่อเราจะจอดรถก็คือระบบ Parking Aid System นะครับ นี่เป็นระบบที่ให้มาเกือบจะครบแล้วขาด เอ ดี เอ เอส แค่อันเดียวเองนะครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดเลยนะครับ แป้นเบรกแบบยุบตัวได้นะครับนี่สำคัญมากเลยนะครับอ่ะต่อมานะครับตัว Ultimate เพิ่มอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ระบบควบคุมไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติครับ ต่อมานะครับ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ Rain Sensing Wiper นะครับ ต่อมานะครับ กระจกบังลมหน้าแบบ ไอ อาร์ คัทนะครับ ต่อมานะครับ ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ ต่อมานะครับ ระบบ ตัดกำลังเครื่องยนต์นะครับ เมื่อเราเหยียบคันเร่งโดยไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ระบบ หยุดรถอัตโนมัติหลังการเกิดอุบัติเหตุนะครับนี่มีให้นะ ต่อมานะครับ ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาต่างๆนะครับ ให้มาครบถ้วนนะครับ รวมไปถึงระบบพื้นฐานนะครับ ก็ให้มาไม่น้อยหน้าเลยนะครับ ระบบพื้นฐานนั้นนะครับพี่โนบิตะก็ต้องขออ้างอิงจากตัว Elegant เป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ชั้นสูงนะครับ อันนี้เราต้อง ขับขี่รถด้วยความระมัดระวังนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ช่วยอะไรเรามากเท่าไหร่นะครับ นี่ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ในตัว Ultimate นะครับ เพียงแต่ว่าออปชั่นมันสู้ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทั้งพี่ทั้งน้องเราจะเอาตัวไหนดีล่ะ อุปกรณ์ก็ใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับ ราคาก็ต่างกันเยอะเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะ อันนี้พี่โนบิตะไม่สามารถบังคับขู่เข็นใครได้นะครับ ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่ใครชอบเนาะ ก็อันไหนนะครับ ถ้าข้อมูลไหนตกหล่นกระจุยกระจายไปนะครับ พี่โนบิตะก็ต้องกราบขออภัย แล้วก็นำข้อมูลที่ เอฟ ซี ทักมาบอกเนี่ยนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นในคลิปหน้านะครับ ก็หวังว่าข้อมูลเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับ เปรียบเทียบแบบจุดต่อจุดแล้ว อย่าลืมนำไปพิจารณากันเอาเองนะครับ อันนี้เป็นการรีวิวแบบบ้านๆของช่องไทยบ้านนะครับ ของพี่โนบิตะเองที่ทำไว้เพื่อ ให้ประโยชน์กับคนที่ติดตามนะครับ ถึงแม้ผู้ติดตามจะน้อยไม่เยอะนะครับ ก็ ทำให้มียอดวิวเยอะได้นะครับนี่ สัปดาห์หน้านะครับ เตรียมพบกับการรีวิวรุ่นที่ไม่ซ้ำใครนะครับ น่าจะเป็นตัว รุ่น top ๆนะครับ พวก เอ็ม พวกอะไรหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูก่อนนะ อันนี้พี่ไม่สามารถฟันธงได้นะครับ ก็วันนี้พี่โนบิตะไปโรงหนังนะครับ ก็ไม่เจอชุดป๊อปคอร์นโดราเอมอน ก็น่าจะรออาทิตย์หน้า เพราะว่าสั่งไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้จ่ายตังค์รอของก่อน จะได้จ่ายตังค์ทีเดียวนะครับ แล้วพบกันใหม่ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ รวยๆ เฮงๆ สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะครับ ห่างไกลโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน และคิดว่าโควิดจะต้องจบในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอน หวังว่าทุกคนจะสู้ๆนะครับ พี่โนบิตะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เข้ามาดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่โนบิตะครั้งหน้าด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณ สวัสดีครับ บ๊ายบาย